คมของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านหัวหน้าบ้านโครงการเปิดเทอมใหม่ส่งน้องไปเรียนปีที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ
จำนวน สิบหก คน ในการเลือกซื้อเชือก และท่านดร.ภาวัน พาอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรี ได้ดำเนินการโครงการเปิดเทอมใหม่ส่งน้องไปเรียนปีที่สี่
เราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีการสนับสนุนนะครับ วันนี้มาทั้งภาคที่เข้าร่วมนะครับกิจกรรมของเราในวันนี้ครับ
ไปกระเป๋านักเรียนไหมคะ
เอออย่างเงี้ยพอไหม ได้ได้ได้ ชอบป่ะอ่ะมานี่พ่อ โอเคป่ะ ได้ได้ได้ไปเลย นี่ยังไม่ได้ พิธีกรไม่ได้คิดเลยเหรอ
นี่ใส่แล้วหล่อมากนะ เดี๋ยวไปดูงบแล้วไปไปเช็คก่อน ไปเช็คก่อนเช็ค
เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด งั้นเอา ถุงเท้าไหมคะ ถุงเท้าหรือ ไม่หลวมนะไม่หลวมไม่หลวมไหมคะลูกหลวมไหม ไม่หลวมนะคะไม่หลวมนะ โอเคไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะโอเค
ค่ะเอ่อใน